ฮัลโหลหนึ่งสองสาม test อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie mystic ในเกม Plants vs Zombies ภาคสองนะครับ ว่าเราค้างกันไว้ที่เลเวล Day สิบสามใช่ไหม Day สิบสี่ผมเล่นข้ามมาเลยนะครับ เพื่อจะให้เล่นนี่ตรงกลางตรงนี้ เห็นที่ผมวงไหม เห็นผมวงไหม เราจะได้ผ่านเร็วๆนะ จะได้ผ่านครึ่งด่านแรกเร็วๆนะ และเราก็จะใกล้จะได้เข้าฝั่งโทนสีทอง และจะได้เข้าโซนฝั่งสีทองแล้วทุกคนดูสิ โห ทองอร่างช่างเลยจ้า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาต่อกัน ต่อกันที่เลเวลสิบสี่ สาเหตุที่ผมเล่นข้ามก็คือ หนึ่ง เพื่อให้ถึงครึ่งด่านและก็ได้ก็ได้จบด่านเร็วๆ สอง เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินเวลาผมจะอัดคลิปเพื่อไม่ให้คลิปยาวแล้วก็เสียเวลาจนเกินไปนะครับ ผมก็เลยต้องเล่นข้ามมาสักเลเวลหนึ่งนะครับผม บางเลเวล บางเลเวล บาง day บาง day มันอาจจะยากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ บาง day มันอาจจะยากอะไรเงี้ย ผมอาจจะเล่นข้ามไปสัก สักหนึ่งถึงสอง day อะไรอย่างเงี้ย ก็ใครไม่ได้ดูก็ ใครขออภัยครับ ถ้า กลัวจะแบบคลิปจะยาวเกินไป ผมก็เลยเล่นข้ามมาเลยสักสอง สักหนึ่ง หนึ่งถึงสองเลเวลเนี่ยแหละครับ <laughs> ผมก็เลยเล่นข้ามมาเลยนะ เพื่อให้ เพื่อให้ด่านและเกมจบไปได้เร็วๆนะครับ โอเค งั้นไปต่อกันที่ Day สิบห้า กันเลย Day สิบห้า นะครับ เขาก็ให้เราปกป้องพืชที่อยู่ใน ที่อยู่ใน ในแถบ แถบพื้นสี สีดำตัดเหลืองนะครับ อื้อหือ เจอเหมือนเดิม อืม ไม่ไปไหมอ่ะ อ๋อ ผมจะมีนี่เซอร์ไพรส์ ผมซื้อพีน็อตมาแล้วนะครับทุกคน นี่เห็นไหม ทำไมมันแหลกๆ ผมซื้อพีน็อตมาแล้วนะครับทุกคนดูนี่ เพราะว่าผมซื้อพีน็อตตอนที่มันลดราคาพอดีนะครับ ใครเล่นเกมนี้แล้วก็สะสมได้มันลดราคาอยู่ที่เพชรอยู่ที่เจ็ดสิบเพชรนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ สามารถไปหาซื้อกันได้เลยจ้า ตอนนี้มันลดราคาแล้วนะคะ สำหรับจะสำหรับพีน็อตเนาะ พีน็อตใครเพจใครถึงเจ็ดสิบแล้วสามารถไปซื้อเจ้าพีน็อตแล้วก็มาเล่นกันเลยจ้า สาเหตุที่มันไปเลเวลสามเพราะว่า พืชผมไปเลเวลสามแล้ว อัปเกรดมันได้พอดีครับ ก็เลยอัปเกรดหนึ่งตามที่กำหนดไว้สองเลเวลเลยนะครับ ตังผมก็เลยล่อยหลอเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วก็ทำ quest ของพีน็อตด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าเงินจะหล่อยจะหล่อยหล่อลงไปเรื่อยๆเลย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทำสงคราม Day สิบห้ากันเลย ผมใช้วิธีเดิมนะครับ นี่ ตามเพื่อนที่ผมเลือกไว้เลย หืม โอ้ย หืม เออเหอะมาละตัวฉกาจ โอ้ย เกือบ โอ้ย หืม พอไปเลเวลหลังๆนี่คือรู้สึกว่าผมมันรู้สึกแบบกดดันเรื่อยๆเลยนะ กดดันตรงที่ว่าซอมบี้มันมาเร็ว ซอมบี้มาเร็วมาก กดดันจริงๆ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมกดดันจริงๆ เอ้ย หนึ่ง มั่วหมดเลย เออ เฮ้ย ได้แผนที่มา เห็นไหมทุกคน เห็นไหม อืม กดเลยสิจ้ารออะไร รอใครตับริบบิ้น อืม เออ นี่มันอะไรเนี่ย นี่คือแผนที่หาสมบัติยังไงล่ะ โอ้ย น่าสนใจ เป็นแผนที่แล้วก็มีสมองด้วย ขนลุกนะเนี่ย ฟังเสียงผมนะ ขนลุกจริงๆนะเนี่ย ขนลุกมาก เดี๋ยวไปเจอกันในเลเวลต่อๆไปเลยนะครับผม โอ้ มาแล้ว เรามาถึงครึ่งด่านแรกของด่าน Rose City แล้วนะครับผม นี่ไง ความยากบาเยือน ก็เหมือนกับครั้งก่อนๆและของครึ่งด่านแรกทั้งหมดละครับ คือจะให้เราเอาชีวิตรอดในด่านในด่านที่ละในด่าน อันนี้จะเป็นชื่อแมปเราจะไม่เหมือนกันด้วย ให้เอาชีวิตรอดในแมป Rose City ให้ได้ และต้องเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดโดยไม่มีโรมาเวอร์ อือหือ ก็เหมือนกับด่านหลังๆอะครับ ว่าจะหลังๆอะจะไม่มีโรโมเวอร์เหมือนกับแอสซินอียิปต์ แล้วก็ความยากมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ความยากในการจัดการกับซอมบี้ก็จะยากขึ้นตามระดับด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย โอ้โห โรโมเวอร์ก็ไม่มี โอ้โห มาตรงกลางนี่เหรอ เฮ้ย ใจเย็นสิพวก พวกเราไปกินสมองพวกมนุษย์กันเถอะ ได้เลย my friends เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อืม ยังไม่ทันไรเอง โอ้ my god โจมตีเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ไปเร็วๆสิเออ ต้องใช้เงินเข้ามาช่วยแล้วนะคะ เพราะว่า พืชที่เราอยู่ พืชที่ พืชที่เขาเอามาให้เรา ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย เร็วไม่ได้ดังใจ มันเร็วไม่ได้ดังใจเราสักอย่างเลย โอ้อย่ามาเลยแบบนี้ นี่ อ้าว เอา โอ้โห ยักษ์มาแล้ว โอ้โห โอ้ my god จะตายอยู่ไหมเนี่ย โอ้ Holy shit นี่ โอ้ย ตี โอ้ย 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 เอาชีวิตรอดด่านนี้ได้สำเร็จแล้ว เย้ แต่ว่า เราสูญเสียเงินไปเยอะเลย เราสูญเสียเงินไปหลายพันเลยนะครับเนี่ยในการ จัดการจัดจัดการกับเจ้ายักษ์ในด่านโรสซิตี้นะครับ โอ้โห รู้ผมรู้สึกว่า เลเวลกลางกลางเลเวลกลางด่านเนี่ย เลเวลครึ่งด่านแรกนี่คือแบบ ครึ่งด่านแรกคือความยากทวีพูนมากๆเลยนะ โดยเฉพาะด่านโรสซิตี้นี่คือแบบ อือหือ ยากมาก เดี๋ยวดูเงินผมเซ ดูเงินผมดิ ไม่เหลือแล้วจ้า ไปหมดแล้วเงินผม ไปหมดแล้วครับเงินผม โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กัน gunnie mysaticต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ